มันบาดนี้
ไม่ได้ข้านเก็บ แหถ้าถืกน้ำธรรมดา ต้องแหถืกจุ่มน้ำซะเกิน
แหสีธาตุครับผม เบิ่งเอาโลด มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน จะไปซื้อแถวนั้น
มันยาวไปนำปลา ปลาตัวใหญ่มันแล่นทางพุ้น
แหยังมาพิลึกพิลั่น แต่หว่านเป็นสามเหลี่ยมวะนี่แหม
มันแล่นไปนำปลาเด้
โอ้ย
มันแล่นไปนำปลา
เสี้ยนแหว่าติ
เออ ยามนั้นว่าลงเป่า มื้อละ 10 หาง 20 หาง บัดว่า เพิ่นว่า
เป็นของเขา
เอารอแล้วก็นอน
แหนี่ก็ยืมเขามาดิ
ตำแล้ว ตำแล้ว
วันปลาซิวว่าเฒ่า
โอ้ย แหบักใหญ่นี่บ่ปลาซิวของมันติดปลาซิวกับโอ้ย เขาก็ได้ขอเลขเท่าไหร่เว้ย นี่แต่ปลาดิ้นบ่วันอีปลาดิ้น
มายังวะ
โอ้
โอ้ หว่านแหซ้ำส่งนี่ ยังไงบ้านี่ โอ้ ยังไง
โอ้ คือฝีมือเหรอวะ
ยังไม่ถึง
นั่นนี่ ถังมันเนี่ย ยกถังมาสิ
หว่านแหซ้ำส่งนี่
แน่นอนเหรอ โอ้ย
มัน
ตีนไม่ได้จุ่มน้ำ
หว่านแหหว่านบิกินี่นะ
ตีนไม่ได้จุ่มน้ำไม่ได้กินนี่ภาษา
โอ้ แต่น้อยๆ ไปลงนี่
เสื้อสีว่านเหมือนแห้ง เอ้า
ไม่ได้กิน
น้ำพดเอาอยู่เลย
ไปดึงกับพ่อลงเลยติ
เอาปลดเอาตัวใหญ่ เอาตัวน้อยปล่อยลงอยู่
ดึงเอาไปเพี้ยนออกเลย นี่ตายก่อนนี่
โลก
เลยโทรมาบ่ ฮัลโหล
เอ้า เดี๋ยว
ได้การ สมเอิ้นมาไกลอยู่ครับผม เอิ้นมาแต่สีธาตุพุ้นนี่
ปลาอย่างเราอยู่แล้วหน้า ข้างหน้าเขาเนี่ย ปลาอย่างหน้า
เอาได้หรอปะ
ได้ลงมา แล้ว
ซุ่มนี้หน่อยก็ถิ่มลงเลยเด้อ ถิ่มลงสาเด้อ ซุ่มหน่อย
เข้ามา
นี่เอาปลาตะเพียนนี่ออกก่อนหน่อย
เอาตะเพียนหน่อยออกก่อนหน่อย ปล่อย
ถือขึ้นออกแงไว้
ของคือว่าของไปอุดร
โอ้ย หว่านแหทั่ว ว่ามันกลางวิ่งเฮ้ย
ของมาของอีสานอยู่พี่
เอาลงเนี่ยนี่ ตัวนี้หน่อย
เข้าใจไปถึงความหมาย
จะหว่านบ่นั้นเนาะจ้า เฮ้ย หว่านแต่บ่งกว้างเนาะ
เออ
มันเนี่ยเขาสิว่ารถไงเอ้ยไปอยู่ เพราะว่าปืนจะได้กลับคำอีกนะ ก็สิเลือกตั้งแล้ว ก็สิรอรวมคะแนนอีก ก็สิได้กลับเลือกตั้งเลยนะ
เอ้ย มันหาหมานอีหลีตัวนี้
เอ้ย